ไปดีพี่น้อง
พอนั่นเราเราก็ดันกลับไปกลับไปอย่างนั้นแล้ว
เปิดภาพมาก็เห็น ทอด มันหมูพี่น้อง คือว่ากากหมูเลยพี่น้อง
ก็ดันกลับมากลับมา
ตัวนี้ ตัวนี้
หนักหนัก
โตหั่นพี่น้อง ขนาดต้มปลาพี่น้อง หม้อกำลังเดือด นี่ นี่ เป็นพี่มวยทั้งนี้ตักน้ำก๋วยเตี๋ยวพี่น้องออกไปใส่ ไข่ข้างนอกพี่น้องเต็มหม้อ หม้อยศ อยู่ในครัวคือเก่าพี่น้อง ทางหน้าบ่อใน น้ำห้อง <laughs> ถือเก้ากันพี่น้อง นี่ชาวฝน นี่ก๋วยเตี๋ยวขนาดจะเป็นหม้อหมูพี่น้อง อันนี้หม้อเนื้อ
อิสราเอลไม่รู้เขาไปทำงานต่างประเทศ ตาย คือเหมือนว่าคนไปทำงานต่างประเทศคนไทยไปทำงานในอิสราเอลอ่ะ
อันนี้
ประเทศอิสราเอลอ่ะตายอ่ะ
ห่อเจียว เจียวหมูพี่น้อง
สงครามอ่ะ น่าสงสาร แสนสองแสนนี่แหละ
อันนี้ทอดไข่เจียวพี่น้อง
งามบ้า มันตั้งข้าวเขาเป็นอย่างไป อย่างเลย อะไรยกด้วยกันต้องแยกต้องแยกกันสองคน
<laughs> เออ
ทุกวัน
อืมกำลังจะได้เลยพี่น้องเรื่องเลย
ไว้กินนะ
กำลังเหลืองพี่น้อง
กินกับป่นปลา ไอ้ ไอ้พวกหนักๆอย่างนี้นะอำอำเอาไว้ใกล้ๆแตงกวาเอาไว้ใกล้ๆแตงกวานะแหวกแหวก
หามออกไปขายข้างนอกเลยพี่น้อง ข้างหน้าบ้านแหละ
เบาๆอ่ะพวกนี้เข้าไปไว้ที่ถุงหนักๆไง
อันนี้หม้อเนื้อ
ไม่อะไร ใบใหม่ ใบใหม่
จังเลยพี่น้อง
เป็นพุ่มอย่างนี้เลยนะ
ได้ที่ตักขึ้นเลยแหละพี่น้อง
มันรกมากมีแต่พี่แป้ง
นี่ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วพี่น้องนี่สิ
สามถ้วย
อืม นี่พี่น้อง ขึ้นเรียบร้อยเป็นกากหมูเลยพี่น้องเลี้ยงเอ็มเต็มพี่น้อง ตอนนี้กำลังหั่นอยู่พี่น้องสาวคุณกำลังหั่น นี่ เขาเอา เอามาชิ้นใหญ่โพดพี่น้องเขา หั่นเป็นชิ้นเล็ก
ไปเทลงหม้อเนื้อไปเสิร์ฟเธอตักขึ้นให้แม่เซเลย
นี่ไปเทลงหม้อเลยนะ
เข้าใจแล้ว เออแป้งบอกใหม่
เออ
น้องก็จะกินกับ เมนูพี่ยังกิน ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องมีแต่ผักพี่น้องแล้วประเทศเมนูยังกิน เฮ็ดเมนูยังกินพี่มุ้ย
ฮะ
เมนูยังเนี่ย
ป่นปลา
โอ้เพิ่นเฮ็ดป่นปลาพี่น้องให้กินมื้อนี้
ป่นปลาดุก
ป่นปลาดุกเพิ่นว่าซื้อมาจากตลาดอะไรพี่น้องนี่เด้อ
ป่นปลาดุกป่นปลาดุกมาเด้อ
ตอนเพิ่นต้มบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกับเพิ่นแกะอะไรพี่น้องพวก
เป็นตาแซ่บบ่
<laughs>
ลองชิมดู ลองชิมเบิ่ง แซ่บบ่ ใส่น้ำบ่
ใส่อยู่หน่อยหนึ่ง
ใส่น้ำอยู่เนาะ
เออ อันนี้พัดลมใหญ่พี่น้องเสียงมันดังไงเด้อพี่น้องเสียงลมอยู่บุดๆอะไร โอ้ผักกินกับเพิ่นก็ได้พี่น้อง มีหมักแข้งแล้วก็มีหมักเขือ หมักแตงพี่น้อง สามอย่าง เออนี่ผักกินกับ โอ้ผักบงงามขนาดพี่น้อง ผมซื้อมาจากตลาดอะไรพี่น้องมาใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไร ตัวนี้ก็แม่นพี่น้องนี่อืมเคี้ยวตุ่มเลยพี่น้องเอ้ยนี่ บง โอ้มักม่วงก็ได้ ไปซื้อมาให้ลูกน้องอะไรกินพี่น้องมักม่วง
ใส่น้ำมาแล้วใส่น้ำมาแล้ว
อ๋อใส่น้ำเลย อืมอืม มันว่าพี่น้องมากินน้ำกันเด้อเห็นว่าพี่น้อง ป่นปลาดุกมานี่นี่
กินก่อนเด้อ
เมื่อใด เฮ้ยอยู่โป้พี่น้องแซ่บเพิ่นว่า
ปลาดุกบ้านนาเฮา
แม่น
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่
ปลาดุกบ้านนอก
โอ้มี ยอดมะระอีกพี่น้อง กินกับ ป่นอะไรพี่น้องมามาพี่น้อง มากินน้ำกันแซ่บๆเลยนี่พี่น้อง มานี่ ได้ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง แล้วคนเข้ามา มา กินแล้วกันแล้วพี่น้อง กินแล้วบัดนี้ลงมือแล้ว
เขามาฮอดเขาหิวข้าวแป้งเขาแวะซื้อไอ้นี่เขามาแต่เช้าๆเขาจะเพิ่นทั่วเอาขึ้นมาแต่เช้าแท้คนนี้ว่าอย่าหิวข้าวว่ะเมื่อคืนนี่กินข้าวเนาะสองสามคำค่ะเจ็บท้อง
อืม
เจ็บท้อง
มามา
บ่ได้ หิวข้าวมากก็มาต้มหมี่กินห่อหนึ่ง ไม่ชัวร์หาแป้งจะมาต้มหมี่ เอาเอา เราไปไหน
ก็คือ อะไรกันเนาะ
ก็ไม่มา
อืมคืนคืนอ่ะ
สิบสองคนพี่น้อง
เออมันจะคืน มะเขือคืนอะไร
อืม
มันเป็นมะเขือคืน
ก้อยใจก็ได้แป้ง
เออ
คืนคืน
มันเป็นมะเขือคืน
อืม
อืมเอาไงก่อน
อืม ก้อยถึงมาน้อยอ่ะได้
อืมกลัวพี่น้องจะกกไงเด้อ
ไม่ต้องคืน
ตอนนี้แหละแซ่บมาเล่นเจอนี่
ห้องติดกับอีตาเราพอเด็ก
แซ่บบ่สักคุณ
แม่ง
แซ่บบ่
แซ่บ
อืมแซ่บเพิ่นว่าแซ่บบ่น้องเมียน
เบอร์แซ่บอร่อย
เอ้ยบ่ได้แซ่บอร่อยเพิ่นว่าพี่น้อง แซ่บก็กินเยอะๆ กินหลายๆมาเห่ามา เขามาส่งน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย มากับเฮาคุมื้อเขามาส่งคุมื้อก็ได้
แป้งมาพักไล่มา
เจ้าเลยก็ว่าจะหลุดไปเหี่ยวก็จะประกล้าลงไปเลย เขาอยากเขาเปิดข้างหลัง
เก็บมา
ตรงนี้เขาไม่ได้หูยหรอก
มีมีอีกหลายอยู่
แล้วก็นอน
หนอดหนอดมันอ่อน
มันยังไปนอนแต่หอกับบัง โมลิเธอว่ายังไม่เป็นไร
เอาก็กุ้ง
ง่าย
อืม กุ้งน้อยวัน
เปล่าเนี่ยเอาเอาไปกับลูกกินให้ก่อนเปล่า ไปกิน ต้มเอาเลยบอก
หัวหรือปะ
ต้มก็ได้
ปิ้งคือได้บอกว่าปิ้ง
ไปโลดไปโลด นึ่งก็ได้
ต้มมันบ่มัน
มาให้ลูกไปใครเอาจูบุญใหญ่ยังถือลง
แม่น
ขั่วเอาแป้ง
ไอ้โขกเตาพี่ก้า
เอาละพี่น้องสิจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตาม ไปแล้วพี่น้อง สบายดีและสวัสดี